นะมาดูในหุ้นรายตัวกันสักนิดหนึ่งฮะก็เมื่อวานนี้ก็ทางมีทางธนาคารทหารไทยธนชาตนะครับมีการจัด
ครับ
Analyst Meeting นะครับก็คือว่าให้ข้อมูลกับนักวิเคราะห์นะครับปรากฏว่าน่าสนใจฮะพอมีการให้ข้อมูลออกมาปุ๊บนะฮะทางบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็เริ่มมีการทำบทวิเคราะห์ออกมานะครับเริ่มตั้งแต่บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยเนี่ยก็ก็มีการออกมากำหนดคำแนะนำเป็นซื้อหุ้นของ TTB เลยนะครับให้ราคาเป้าหมายก็ถือว่าสองบาทเลยทีเดียวนะครับโดยมีมองว่าแนวโน้มการเติบโตของกำไรปีนี้จะแข็งแกร่งนะครับ ขึ้นปรับตัวขึ้นประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากในเรื่องของผลขาดทุนด้านเครดิตที่คาดว่าจะเกิดขึ้นเนี่ยหรือว่าตัวของตัวของการตั้งสำรองต่างๆเนี่ยจะลดลง แล้วก็ทยอยในแง่ของการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีซึ่งเขาเหลืออีกประมาณสักหมื่นล้านบาทเนี่ยนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการคาดการณ์เรื่องผลตอบแทนจากอัตราการจ่ายปันผลนะครับก็ดูแล้วนะครับกสิกรมองว่าเงินปันผลนะ dividend yield เนี่ยตกเฉลี่ยประมาณสัก หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ แล้วก็ปีหน้าเนี่ย เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยโดยทีเดียวนั่นเองนะครับนะฮะอันนี้ก็ในส่วนของกสิกรนะครับแล้วก็มีการรายงานนะครับว่าผู้บริหารเองก็มีการแสดงความตั้งใจที่จะจ่ายปันผลสูงสุดเท่าที่จะทำได้ เนื่องจากว่าเห็นว่ามีเห็นว่าไม่จำเป็นต้องมีการขยายงบดุลท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจเอาง่ายๆคือเงินเหลือนะครับแล้วก็ฐานะทางการเงินเนี่ยถือว่าแข็งแกร่งนะครับอัตราส่วนเงินกองทุนชั้นที่หนึ่งที่เป็นของส่วนของเป็นเจ้าของเนี่ยก็อยู่ที่ระดับ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราสำรองต่อหนี้ศูนย์ก็อยู่ที่ประมาณสัก สิบ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงไตรมาสแรกที่ผ่านมา ซึ่งปัจจุบันก็ถือว่ามีการคาดการณ์นะครับเงินปันผลนะครับอยู่ที่ สิบสอง สตางค์ต่อหุ้นในปีนี้นะครับก็ยิวอย่างที่บอกนะ หกเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเกือบเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ภายใต้อัตราการจ่ายปันผลนะ Dividend Payout ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ
แยกแยกเป็นทีละส่วนนะฮะ
ครับ
เอ่อเรื่องของตัว กองทุน
ครับ
ขั้นที่หนึ่งนะฮะ
อือฮึ
สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เอ่อ coverage ratio หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
คาดการเงินปันผล สิบสอง สตางค์ต่อหุ้น
ครับ
นะนี่ก็จะคิดเป็น dividend yield หกจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แล้วก็คิดเป็นอัตราการจ่ายเงินปันผลออกมานะฮะก็คือ dividend payout ratio เนี่ยอยู่ที่
ครับ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นคาดการณ์ของทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย
อือฮึ
พร้อมกันนี้ทางผู้บริหารของทหารไทยธนชาตก็ได้ระบุนะครับสำหรับการตั้งสำรองพิเศษเพิ่มเติม
ครับ
สำหรับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจก็มองว่าประเด็นนี้เนี่ยในแง่ของคุณภาพสินทรัพย์ยังคงอยู่ในระดับที่สามารถควบคุมได้ เนื่องจากการก่อตัวใหม่ของหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล ในช่วงไตรมาสหนึ่งนั้นลดลง พร้อมทั้งยังได้มีการพิจารณาตั้งสำรองพิเศษนะฮะอีกจำนวนหกร้อยล้านบาทในช่วงไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมา ก็ส่งผลทำให้ค่าใช้จ่ายสำรองหนี้ศูนย์ปกติ ในช่วงไตรมาสหนึ่งนั้นอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสาม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้านบริษัทหลักทรัพย์ Trinity นะครับก็ระบุคำแนะนำเป็นซื้อเช่นเดียวกัน
ครับ
โดยให้ราคาเป้าหมายไว้สูงกว่ากสิกรไทยนะครับ สองบาทสิบสตางค์ โดยยังคงประมาณการกำไรสำหรับปีนี้ไว้ที่ระดับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าสิบสาม ล้านบาทเติบโตราว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยที่กำไรสุทธิในงวดไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาคิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปี ทางนี้แม้ส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธินะครับหรือตัว เอ็น ไอ เอ็ม จะอ่อนตัวลง
ครับ
ตามแนวโน้มต้นทุนทางการเงินนะฮะที่ปรับตัวขึ้นตามการ repricing ของเงินฝากประจำแต่ธนาคารก็ยังมี ผลประโยชน์ทางภาษีนะครับที่เป็นปัจจัยหนุนนำหรือปัจจัยเข้ามาชดเชย นะฮะได้อีกประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาท
ครับ
โดยจะสามารถทยอยใช้ประโยชน์เนี่ยได้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งตรงนี้เองนอกเหนือจากชดเชยเรื่องของนิมที่อาจจะหดตัวลงมาบ้าง
ครับ
นะฮะแต่ก็ยังจะสามารถช่วยลดแรงกดดันเกี่ยวกับการตั้งสำรองได้ระดับหนึ่งอีกด้วย
อืม
นะฮะอันนี้ก็เป็นการประเมินตัว TTB นะฮะหลังจากที่มีการประชุมนักวิเคราะห์ร่วมกับทางผู้บริหารหรือว่า Analyst Meeting
อือฮึ
ดูแล้วมุมมองส่วนใหญ่นั้นเป็นมุมมองเชิงบวกนะครับแล้วก็ยังมีประมาณการที่น่าสนใจที่สามารถให้
ครับ อือฮึ
upside ต่อราคาหุ้นได้
ครับ
สำหรับช่วงที่เหลือของปีนี้คือถ้าบอกว่า upside สองบาทเนี่ย
อือฮึ
หรือราคาเป้าหมายสองบาทมี upside เหลืออยู่ประมาณยี่สิบสามสตางค์
อือฮึครับ
นะฮะก็สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อา <chuckles> ครับ
นะเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหุ้นนะในกลุ่มแบงก์ก็ถือว่าเป็นแบงก์ขนาดกลางถึงใหญ่นะ ได้มีอัตราการจ่ายปันผลสูง แล้วก็ที่สำคัญคืองบการเงินก็ถือว่าลดแรงกดดันไปเยอะฮะ สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะ อีก หมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทนั่นเองนะครับ